เปิดตัวแล้วที่ฟิลิปปินส์ OPPO A สิบหก เค ใช้ชิปเกมมิ่ง Helio G สามสิบห้า ให้จอ หกจุดห้าสอง นิ้ว กล้องหลัง AI แบต สี่พันสองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์ในราคา สี่พันหกร้อย บาท ล่าสุดทาง OPPO ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดที่ใช้ชื่อว่า OPPO A สิบหก เค ที่มีการเปลี่ยนแปลงสเปคบางอย่างจากรุ่น OPPO A สิบหก เพื่อให้มีราคาที่วางจำหน่ายที่เข้าถึงได้ง่าย ส่วนสเปคจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้าสอง นิ้ว ความละเอียดระดับ เอช ดี Plus ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio G สามสิบห้า ให้แรมมาที่ สาม กิก ส่วนรอมให้มาที่ สามสิบสอง กิก ให้กล้อง สิบสาม ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง ส่วนกล้องหน้าความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล รองรับการเชื่อมต่อบนเครือข่าย สี่จี มีบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ มี Wi-Fi
รองรับ
เทคโนโลยี โอ ที จี มีช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้ด้วยครับ มีพอร์ตเชื่อมต่อ Micro ยู เอส บี มีทั้งหมด สอง สีคือ สีดำ และสีน้ำเงิน ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันสองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์สมาร์ทโฟน OPPO A สิบหก เค มีราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เปโซ หรือประมาณ สี่พันหกร้อย บาท ส่วนจะเข้ามาทำตลาดที่บ้านเราด้วยหรือไม่ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ
ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ